เซฮายกำลังเลือกลายปูนปลาสเตอร์อยู่
แต่ถ้าถ้าชินมอนระบายแค่สีฟ้า
ฟ้าขาวใช่ไหม มีชินนามอน
แต่มัน
แม่ชอบอันนี้ mermaid สวย
อย่านี่
ชอบลายไหน เดี๋ยวเซฮายเลือกพู่กันก่อนเซฮายจะไปทาแล้วหึเอากี่สี ใช้สามสีใช่ไหม
สามสี
เดี๋ยวมามีเทสีให้ ตัวอะไรอ่ะ ทุกคนทุกคนคิดว่าตัวอะไรที่ฮาร์ปกำลังวาดอยู่ หรือว่าเป็นเหตุการณ์บางอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ คุณเซฮายเสร็จแล้วเหรอ อย่ายกมาดิมันจะตกแตก
HarpHi TV HarpHi TV
มีชินนามอนด้วย อ้าว ตอนนี้เซฮายกำลังเลือกลายปูนปลาสเตอร์อยู่
แต่ถ้าถ้าชินมอนระบายแค่สีฟ้า
ฟ้าขาวใช่ไหม
แต่มัน
มีชินนามอน แม่ชอบอันนี้ mermaid สวย
อย่านี่
ชอบลายไหน
มีอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ หอยเชลล์
หอย มี
อ๋อ ข้างล่างก็มี Hello Kitty พี่แบร์ฮะ
มีมีมีปูมีหมี มีปู
อ่าฮะ มีหมีพู
ข้างหลังมีคัพเค้ก
มี snowman ด้วยข้างหลังคัพเค้กไง
นี่พี่ฮาชอบเลย
มีคิด Hello Kitty นอนนอน มี Hello Kitty นอนด้วยแฮมเบอร์เกอร์ก็มี
นี่ ไม่ใช่แซนด์วิช
อ๋อแซนด์วิช อ๋อ มีคัพเค้กด้วยฮะ เอาไหนไฮได้ลายยัง อุ้ยคัพเค้กข้างหลังน่ารักมากไฮคัพเค้กข้างหลังน่ารักมาก
เห็นแล้วอยากเอาชินมอน
มีท็อปปิ้งด้วยฮะ
เอาชินมอน
อ๋ออยากระบายชินนามอน ไปเข้าไป อ่ะเอาเข้าไปเลย เดี๋ยวมันจะเอา เดี๋ยวเมย์จะถามพี่เขาให้ว่าสีนี้เลือกได้เลยไหมไปเข้าไปค่ะ นี่น้องไฮจะเอาสีอะไรบ้างชินนามอนใช้สีอะไรบ้างหืมมาเลือกก่อนดิ ชินนามอนใช้สีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเลือกนี่
โอเค มา หยิบจานสีหนึ่ง
ตัวนี้
อ่ะหยิบหยิบจานสีหนึ่งนี่สีสีอะไรคะนี่สีอะไร
สีใช้ได้
หรอ เดี๋ยวเอาพู่กันให้ ใช้แก้ว แก้วน้ำอยู่ไหนอ่ะ เอาใช้สีอะไรบ้างสีนี้
สีขาวด้วย
ใช้สีขาว
จะเอาไประบายทับ
อย่าพึ่งดิมันเท น้องไฮต้องเทใส่ใส่ถังสี เดี๋ยวเอาพู่กันให้
สีชมพูด้วย
หืม
ชมพู
พู่กันน้องไฮแยกอันเลยนะ แยกสีเลย เดี๋ยวเซไฮเลือกพู่กันก่อน
สามสีนี่แหละ
หืม
สามสี
เดี๋ยวเซไฮเลือกพู่กันก่อนเซไฮจะไปทาแล้วหืมเอากี่สี ใช้สามสีใช่ไหม
สามสี
เดี๋ยวมามีเทสีให้
ก็เป็นชิ้นตรงนี้ แล้วก็เอาสีข้างหลังมาระบายตามตัวนี้ได้เลยก็จะ
อืม อันนี้ระบายตามตัวนี้
หรือไม่ก็เฟรมเปล่าแบบนี้ก็ได้
เฟรมเปล่าก็มี ถ้าถ้าฮาจะวาดใส่เฟรมนะ
อืม
อ่า ถ้าจะวาดใส่เฟรมหรือจะวาดใส่กระดาษ อืม เป็นกระดาษมีไหมพี่ เป็นกระดาษก็มี เอาเป็นกระดาษไหม โอเค เอาเป็นกระดาษ
แต่ว่าแค่ตัวการ์ตูน
จะ drawing เฉยๆใช่ไหม
โอเคพี่เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เตรียมให้ เชิญนั่งเลยครับ มันคือตัวอะไรครับ
เออ
<laughs> แค่ถามยังไม่ได้ว่าอะไรเลยร้องไห้ละ <laughs> ตัวอะไรอ่ะ
เออ เหมียว
ทุกคนทุกคนคิดว่าตัวอะไรที่ฮาร์ปกำลังวาดอยู่ หรือว่าเป็นเหตุการณ์บางอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้
เฮ้ยหน่วย
คุณเซฮายเสร็จแล้วเหรอ อย่ายกมาดิมันจะตกแตก คุณเซฮายทำไมไม่เอาวางตรงนั้นคะ
อ๋อ
เออ คุณเซฮายรอให้มันแห้งใช่ไหม นี่คือเซฮายรอให้มันแห้งใช่ไหมไฮตามันไม่สวยเลยไฮมาลงสีฟ้าอีกสิ
เนื้อตาไม่สวยสีนี้
ไฮ ไฮลงสีฟ้าอีก
โอ้ยมันไม่ใช่ สีฟ้ามันมีแต่สีม่วง
นั่นแหละลงสีน้ำเงินอีก ดูตูดมันดิสียังไม่สวยเลย
ฮะดูดกระเป๋า
เอาเหรอ ไฮมาต่อ ไฮมาต่อก่อนเร็ว มาต่อก่อน อืม นี่ร้านนี้นะเซฮายมาครั้งแรกเลยคาเฟ่ศิลปะ บรรยากาศเงียบสงบมากๆ เหมาะกับการพักสมองจากการเล่นเกม
เฮ้ยไม่ใช่ละแม่ไม่ใช่เลยแท้
ทานที่ไทย นี่เป็นกำไรข้อมือ ครับผม ได้ครับ ได้เลยครับ ผมน่าจะ ครับ ห้าสิบปีเลยผมหลุดมา
ถุงอะไรนะ ถุงซินนามอนที่เขาระบายเสร็จแล้วกลับบ้านนะ อันนี้คือถุงที่ผลงานของเซฮายถือ
ไม่ได้
ถือดีๆ
ไม่ได้จะเอาไปไว้ที่ด้าน